คู่หูพอดแคสต์ ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
สำหรับใครที่เคยก้าวร้าว LeBron James ไว้นะครับ ใครที่เรียกมันไอ้แก่ ใครที่เรียกมันไอ้อ่อน วันนี้ผมมีเหตุผลที่คุณจะไม่สามารถเรียกเขาแบบนั้นได้ มีเรื่องไหนบ้าง ไปดูกันเลยนะครับใน Basket Count Touchdown ไปดูกันเลยครับ เฮียตีไม่โดน
Basket count. Touchdown.
สวัสดีนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Basket Count Touchdown นะครับ อย่างที่เกริ่นกันไว้แล้ววันนี้เลบอนล้วนๆนะฮะ เรื่องของคนแก่ ใครมาว่าคนแก่มึงมีเรื่องกันวันนี้ แน่นอนนะครับ วันนี้รายการผมจะเดือดมากๆเลยครับ ได้แรปเปอร์ที่โด่งดังมากๆของประเทศไทยมานะครับ Welcome to Basket Count Touchdown นะครับ เราอยู่กับ Your Boy วัชรินทร์ จตุชัยฮะ
โอ้ย
Yes
วันนี้
Yup
แรปเปอร์
Yeah
ไอ้สัตว์ใจเย็นๆนะ
<laughs> คนที่มีแต่คนทักว่าหน้าเหมือนคนอื่นยกเว้นตัวเอง <laughs> วันนี้ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ตามคำเรียกร้องนะครับ บอกว่าพี่เมื่อไหร่จะหิ้วกันมาจากห้องภาค
<laughs>
<laughs> โอ้ยไม่มึงไม่คิดเกรงใจว่ากูเบื่อหน้ากันขนาดไหนเลย <laughs> นะครับดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับต้อนรับเอ๋วัชรินทร์มาอยู่ในรายการ Basket Count Touchdown นะครับสวัสดีครับคุณเอ๋ครับ
ครับ สวัสดีครับ เอวัชรินทร์นะครับ ปัจจุบันก็เป็นผู้บรรยายบาสเกตบอล NBA ที่ True
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ NBA
ครับ
part กีฬาก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็เป็นอาจารย์ตามมหาวิทยาลัยด้วย แล้วก็เปิดนู่นนี่นั่นด้วย
ครับ
เอาเป็นว่าเรื่องส่วนตัวผมช่างแม่งเข้าประเด็นกันเลย
ได้เลยฮะแล้วมึงจะขอแนะนำตัวทำไมฮะทีแรก <laughs> โอ้โหเลยนะครับเอ๋วัชรินทร์นะฮะอย่างที่คุณรู้จักกันนะครับวันนี้เนี่ยเราก็ถือว่าทำ collab อีกหนึ่งครั้งนะก็ถือว่าทำ collab กับเอ๋ด้วยแล้วก็ NBA Thailand ไปด้วย
ครับ
นะครับผมไปดูในของเอ๋ได้เลยนะฮะคนเยอะกว่าของเราเยอะเลยไปดูได้สนุกดีนะฮะถ้าอยากเดือดไปเม้นในนั้นเดี๋ยวมีคนมาช่วยเองนะครับผมวันนี้ฮะก็เราจะคุยกันในเรื่องของ
อืม ครับ
เราจะ save เลบอนนะครับ
save ไปเหรอ
save เลยครับหลังๆโดนด่าเยอะเหลือเกิน
<laughs>
รู้สึกว่ามันโดนด่าแบบไม่ค่อยเป็นเหตุเป็นผล
ไม่บางทีนะ คือการที่เลบรอนเนี่ย ทำเหี้ยอะไรก็ผิดแล้ว ผมบอกได้เลย
ยังไม่ทำก็ผิด
ยังไม่ทำก็ผิดคือเกิดมาอยู่คลีฟแลนด์ดีๆ เสร็จปั๊บย้ายไปไมอามี่กลับมาคลีฟแลนด์แล้วก็ย้ายมา
ครับ
Lakers ผิดก็คือผิด คือเหมือนประมาณว่าคุณชอบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วคือมันอกหักจากผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ แล้วจู่ๆเหมือนประมาณว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะทำเหี้ยอะไรก็ผิด
ครับ
เดินก็ผิด โทรศัพท์ก็ผิด
ครับ
แล้วบอลก็เป็นประมาณนี้แหละ
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนี้เลย
นะฮะ
ผมสังเกต hater ในประเทศไทยอ่ะเป็นอย่างเงี้ย บอกก่อนผมไม่ใช่ hater ไม่ใช่และไม่ใช่แฟนคลับเคอรี่ด้วย
ครับ
เพราะแฟนคลับเคอรี่บางคนไม่ชอบเลบรอน แฟนคลับเลบรอนบางคนไม่ชอบเคอรี่ มันเป็นแค่คำว่าบางคนเป็นแฟนแต่เป็น
ครับ
fanboy ของไมเคิลจอร์แดนแค่นั้นแหละ
ครับ
ดังนั้นก็คือพูดตรงๆใส่ตรงๆได้เลย
โอเคได้นะครับวันนี้เราจะคุยกันเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีเรื่องอยู่หลายเรื่องทีเดียวนะครับเมื่อกี้เอ๋พูดได้ก็ถือเราพอสรุปกันได้ว่านี่คือเหตุผลในสิ่งที่เลบอนเป็นว่าทำไมคนถึงอาจจะแบบมีข้อครหาโอเคมันเก่งถามว่าเก่งไหมเนี่ยเก่งระดับว่า
อืม
NBA หาคนเก่งกว่าเขาเนี่ยนับนิ้วได้นะครับ ไม่เยอะนะฮะแล้วแต่รสนิยมด้วยนะครับพูดกันแบบนี้
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เลบรอนเจอ หลายคนไปปรามาสเขาหลายคนไปดูถูกเขาบอกว่าเกินวัยแล้วเนี่ยจากที่เป็นเดอะแบกเริ่มเป็นตัวประกอบไปแล้ว วันไหนแพ้ขึ้นมาเนี่ยเลบรอนโดนจั่วก่อนเลยในฐานะว่าแก่เกินแก่
คือประเด็นก็คือไอ้คนที่บอกกันมาว่าเฮ้ยแก่นู่นนี่นั่นคำถามก็คือคำถามแรกเลยคุณเล่นบาสเกตบอลหรือเปล่า
อืม อืม
อันนี้คือเป็นคำถามที่สำคัญเพราะถ้าเล่นบาสเกตบอลจะรู้เลยว่าเฮ้ยอายุ33ปี up เนี่ยมันเป็นช่วงที่ขาลงของชีวิตการเล่น
ครับ
ช่วง prime ของผู้เล่น NBA อยู่ที่28ปี
ครับ
36ปีนี่มันคือมันเกินมนุษย์แล้ว
ครับ
ต้องบอกนิดนึงบอกว่าคนที่บอกว่าแก่นู่นนี่นั่น
อืม
คำถามแรกเลย เคยเล่นบาสเปล่าวะ
อืมเออ
อันนี้คือคำถามแรกเลยถ้าเล่นบาสจะรู้ว่า36ปีอ่ะมันควรเอาเวลาไปอุ้มลูกไปพาลูกไปเดินเที่ยวห้างแล้วมันควรเป็นเวลาที่ใช้ชีวิต
ครับ อ่า เออ เออสรุปคือมันแก่จริงใช่ไหม
มันแก่จริงยอมรับเลยว่ามันแก่จริงแต่ประเด็นก็คือว่าแก่แล้วคำถามที่มึงควรจะถามก็คือว่าฝีมือมึงทำไมมึงฝีมือมึงดีขนาดนี้
<laughs> อ่านะครับ
ทำ ไมฝีมือมึงยังเป็นแบบฝีมือที่แบบเฮ้ยมหาเทพขนาดนี้
อืม
คือคนไม่ถามคำถามนี้คนนั่งไปมุ่งที่ผลงานคิดว่า36ปีของเลบรอนต้องเป็นเหมือน27 28ปีตอนที่เลบรอนอยู่กับฮีทอยู่กับคลีฟแลนด์
ครับ โอเคเรื่องนี้เข้าใจได้ ดังนั้นเรามาดูกันหน่อยเรามาพูดกันพอให้เห็นภาพ ในวัย 36 สิ่งที่คุณมองว่าดี over standard ของ 36 และดีขึ้น เป็นปีที่ดีขึ้นของ LeBron James ในช่วงอายุที่เยอะแบบนี้คืออะไร stat
stat ทุกอย่าง
ครับ
ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแต้ม rebound assist
อือฮึ
แล้วก็รวมถึง mentality ในเรื่องของจิตใจด้วยแม่งแกร่งขึ้นเยอะ
ครับ อือฮึ
นั่นแหละมันคือเอาง่ายๆคือสื่ออเมริกานะเขาบอกประมาณว่าเลบรอน36ปีนะสามารถสู้กับคนรุ่น27 28ของ NBA ได้แบบสบายและชนะได้ด้วย
ครับ
นี่คือคำถามที่ว่าเฮ้ยทำไมและ36ปีของเลบรอนทำไมมันถึงเก่งขนาดนี้
ใช่
แต่ทำไมคนถึงแม่งไม่ยอมรับ
คือส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าประเด็นนี้ผมว่าเรื่องทักษะฝีมือก็โอเคนะอาจจะมีบ้างเวลาประกบกับ star บางคนที่เราจะเห็นว่า
อืม
physical เป็นรองก็เริ่มมีให้เห็นทั้งที่เมื่อก่อนหายากมากนะไอตัวที่เหมือนกับว่าแบบเอาร่างกายปะทะกับเลบรอนแล้วแบบจะเบียดชนะได้
อืม
แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าอย่างเจอเบอร์ใกล้ๆกันเจอกันท้ายเกมเนี่ยอย่างเจอคาวายหรือเจออะไรแบบ
อืม
peak ๆก็อาจจะเป็นรองในเรื่องร่างกายอยู่บ้าง แต่ว่าสิ่งที่เอพูดโอ้ถือว่าตรงประเด็น กับสิ่งที่ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะตัวเลขที่ทำเพื่อทีม
อืม
rebound ไม่พร่องอยู่แล้ว
อ่ะ
นะครับ แล้วก็ยิ่งไม่ต้องทำแต้มเป็นหลักมีเดวิสมาอยู่ช่วย โอ้โห
อ่ะ
assist ก็เยอะขึ้น เอ้ยมันก็น่าจะดีนะ
ใช่
ตรงนี้ก็น่าจะไม่ว่าคุณจะ hater หรือว่าคุณจะเป็นแฟนก็น่าจะยอมรับได้ว่านี่คือสิ่งที่ดีขึ้นของ
ใช่
LeBron James
อ่ะแต่ hater ก็คือ hater แหละ
อ่า
hater ก็คือบอกมาว่า คือคงคิดว่าเลบรอนอายุขนาดเนี้ยคือแม่งก็คงต้องเก่งเหมือนตอนที่แม่งอายุ27
อืม
28ปี
ครับ
คำถามก็คือแม่งไม่ใช่ไงแต่เลบรอนคือเขาไม่ยอมให้ตัวเองแบบว่าแก่ลงมันเสียเงินปีละ3ล้านเหรียญเพื่ออะไรอ่ะเพื่อทำให้ร่างกายมันดีขนาดนี้มันสร้างบ้านเพื่อให้มีโดมอบโอโซนอบเหี้ยอบหาเป็นมนุษย์ทองคำบ้าบอคอแตกเสียไปปีละประมาณ100
อ่า อืม อืม
ล้านบาทไทยเพื่อให้
เฮ้ย ทำไมไม่ใช้ชีวิตเลย
อะไรนะ
ทำไมไม่ใช้ชีวิตเลยแก่ป่านนี้แล้ว
กูก็ไม่รู้
<laughs> แล้วมึงจะเสียเวลากับเพื่อความเป็นเลิศไหนเอาต่อต่อต่อ
เออนั่นแหละประเด็นก็คือว่าคือเขาทำร่างกายขนาดนี้เพื่อที่จะทำให้ตัวเองมัน maintain อยู่ได้
อืม
คำถามก็คือผมกล้าพูดได้เลยนะไมเคิลจอร์แดนวัย36 ปี แม่งก็ไม่เก่งเท่าเลบรอนตอนนี้หรอก
ครับ
ขนาดผมเป็นแฟนจอร์แดนนะ
อืม
บอกได้เลยว่าร่างกายมันก็ไม่แกร่งเท่านี้
ครับ
แค่ร่างกายนะ
อืม
ร่างกายไม่แกร่งเท่านี้แน่นอน
ครับ
นี่ร่างกายมันอัดกับคนธรรมดา คนผู้เล่นวัยรุ่น NBA ได้หมดเลย
ใช่นะครับเรื่องนี้ไม่เรื่องนี้ก็ไม่น่าดาวเรื่องนี้ก็ไม่น่าดาวเพียงแต่ว่าผมกลับผมเริ่มมีบทสรุปเรื่องที่เอพูดแล้วก็สิ่งที่เป็นตามเว็บบอร์ดทั้งบ้านเราแล้วก็เมืองนอก hater บ้านเราไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม
เป็นกันทั้งโลกนะครับเป็นกันทั้งโลกนะครับไอ้เรื่องที่เหมือนกับว่า
เป็นกันทั้งโลก
LeBron James ทำอะไรก็ดูไม่เข้าทีซึ่งเรื่องนี้ก็จริงวิทยาศาสตร์การกีฬาบวกกับ ระเบียบวินัยของ LeBron James ทำให้ร่างกายเขาดูดีเล่นได้ยาวนานกว่าคนธรรมดาในระดับที่ยังเป็นสุดยอดของลีก
ใช่
นะครับผมว่าจุดหนึ่งที่ทำให้เขาเล่นได้นะตอนนี้คืออีโก้ที่เขาเป็นคนดูไม่ค่อยมีอีโก้เท่าไหร่นะเมื่อเทียบกับซูเปอร์สตาร์คนอื่นๆที่ผ่านมาเขายินดีจะแบบลดบทบาทตัวเองลงไปเรื่อยๆรู้สึกป่ะ
ใช่
อย่างที่เราพากกันก็แบบเฮ้ยก็ทำแต้มช่วงเวลาคลัชเมื่อก่อนมันอาจจะเหมือนกับว่า ศักดิ์ศรีมันค้ำคอมันต้องเล่นอ่ะเดี๋ยวนี้โอ้โหช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายแทบไม่เล่นเลยนะ
อืม
ปั้นเดวิสอย่างเดียวเลย
คือมันมีประเด็นเลบรอนเคยบอกว่าตอนเด็กๆอ่ะมีวันหนึ่งตอนที่เขายังเป็นนักบาสประถมอ่ะเขาเล่นบาสอยู่ในสนามแล้วมีวันหนึ่งอ่ะมันแบ่งทีมกันประมาณ10
ครับ อืม
คน
อืม
มีไอเด็กคนหนึ่งอ่ะแม่งไม่ได้ลูกบอลเลย
ครับ
มันเลยบอกว่าเฮ้ยเฮียทำไมพวกมึงไม่ส่งทำไมเพื่อนๆมึงไม่ส่งให้เด็กคนนี้วะที่อยู่ทีมเดียวกับกูเนี่ยเลบรอนบอกว่าเฮ้ยไม่ได้มันได้บอลมาเสร็จปั๊บมันส่งให้เด็กคนนี้ตลอดเลย
อืม ครับ
จนกระทั่งเด็กคนนี้ลูกแรกทำแต้มมาได้ลูกสองแม่งทำแต้มได้
ครับ
เลบรอนบอกเฮ้ยนั่นน่ะคือสิ่งที่แบบว่าแม่งเป็นความ
อืมอืม
มันเป็นความบอกว่าเฮ้ยมัน happy มากเลบรอนบอกว่าเอาจุดนั้นน่ะ
ครับ
มาเป็นบอกว่าเขาเลยกลายว่าเฮ้ยฉันอยากจะจ่ายบอลให้เพื่อน
เป็นฝังใจใช่ไหม
มันฝังใจแล้วคือเขาเลยมาจ่ายบอลให้เพื่อนจริงๆเป็นคนที่ไม่มีอีโก้นะเลบรอนเนี่ย
ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็โอเคมันก็ทำให้ลบรอยไปหนึ่งในจุดด่างพร้อยของความเป็นซูเปอร์สตาร์ของ
อืม
LeBron James ผมเชื่ออย่างนั้นคือสิ่งที่เขาจะโดนล้ออยู่เรื่อยๆคือเรื่องถึงเวลาเจียนอยู่เจียนไปแล้วทำไม่ได้อะ
เออ
แล้วก็อาจจะมีภาษาร่างกายว่าไม่ไหวแล้วว่ะ
แล้วก็
ถอดใจเนี่ยมันเป็นบ่อยมันก็เลยเหมือนกับว่าตรงนี้แหละที่ทำให้ hater เป็นหนึ่งในจุดที่เขาหยิบขึ้นมาได้แต่ว่าการมาอยู่ Lakers กับสถานการณ์อย่างปีที่แล้วจนมาถึงตอนนี้เนี่ย ก็จุดนั้นก็หายไปเพราะว่าทีมอาจจะลงตัวมากขึ้นเลยซ้ำนะครับ
อืม
แล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณมองที่ stat Lakers ตอนนี้ออกสตาร์ทมาก็นี่ก็ร่วมๆ20 เกมแล้ว
ใช่
นะครับก็โห Lakers ก็ยังโคตรเก่งอยู่เลยนะครับ
ใช่คือคำถามก็คือว่า LeBron James น่ะตอนนี้ไม่จำเป็นต้องแบกทีมแล้วนะเพราะว่าคือคนทำแต้มหลักมันชัดเจนว่าเป็นแอนโทนีเดวิสแล้ว
อืม ครับ
ทำไมเลบรอนต้องทำแต้มเป็นหลักเพราะอายุ36ไปแล้วจะให้ทำทุกอย่างเหรอแต้มทำแต้ม rebound assist คือมึงไปโคลนนิ่งเลบรอนมาแล้วคือเอาเล่นเองแม่งเลยดีกว่าไหมถ้าอย่างนั้นเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันต้องแบ่งหน้าที่กันดังนั้นก็คือว่าคือพวกคนที่ไม่ชอบเลบรอนบางทีอาจจะมองดีๆว่าเฮ้ยมันเป็นการเขาเรียกว่าลดภาระลดบทบาทตัวเองลงเพื่อไปทำเสริมอีกด้านหนึ่งให้เด่นแล้วก็คือว่าเพื่อทำให้ทีมมันเคมีมันรวมกันได้แค่นั้นแหละ
อืม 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 ใช่ไหมเออ อืม ครับ อ่ะแต่หรือว่าตอนนี้เนี่ยที่มันด่ากันเยอะหรือว่ายิ่งแซะกันเยอะนะฮะไม่รู้เหมือนกันนะพูดแบบนี้จะทัวร์ลงหรือเปล่าเดี๋ยวช่างมันเถอะนะครับหรือว่า เลบอนมันตกไม่ได้ดั่งใจเขาก็เลยต้องหาเรื่องไปเรื่อย
ไม่หรอกคือได้บอกว่าเลบรอนไม่ได้ดังใจก็คือว่าความคาดหวังของคุณก่อนเริ่มฤดูกาลของพวกคนดูก่อนเริ่มฤดูกาลคืออะไรบางคนผมเห็นนะบอกว่า
ๆอืม ครับ
Lakers แข่งแค่นัดเดียวแล้วบอกว่าเฮ้ยฟอร์มแม่งไม่เป็นอย่างนี้ไม่พาเข้าไปไม่ได้เฮ้ยประเด็นก็คือใจเย็นๆมึงเพิ่งแข่งแค่นัดเดียวมึงไม่สามารถที่จะวัดทั้ง
เออ เออ เออ
70-80 นัดทั้งฤดูกาลได้แต่มนุษย์เราแบบ
เออ
ความแปลกก็คือว่านัดเดียวคือมึงเอาไปนัดตัดสิน
อืม
ผมยังจำได้นัดแรกที่ LeBron James เล่น
อืม
โอ้โห แฟนๆน่ะแฟนรวมถึงแฟน Lakers ด้วยหลายคนน่ะสับเละเลย
ครับ
สับเละว่าเฮ้ยฟอร์มไม่ดีฟอร์มนี่ฟอร์มนั่นฟอร์มนู่นเปิดตัวมาก็แพ้เปิดตัวมาทำอะไรไม่ดีประเด็นคือแม่งเป็นแค่เกมแรกอยู่ใจเย็นๆ
อืมอืม
บาสเกตบอลถ้าเล่นกันแค่เกมแรกตัดสินแม่งไม่ใช่บาสเกตบอลแล้ว
ครับ
บ้าเปล่า
อืมแล้วแบบนี้ส่วนตัวคุณมองว่า Lakers ที่ณปัจจุบันเนี้ยคุณมันจะอยู่ในฟอร์มไหนที่เป็น standard ของคุณ
ฟอร์ม standard ของ Lakers จริงคือฟอร์มในเพลย์ออฟ
อืม
เพราะตอนนี้
อ่ะฤดูกาลปกติตัวเลขออกมาสักเท่าไหร่
ฤดูกาลปกติผมว่าตัวเลขออกมาชนะ ใน
ตอนนี้มันปีนี้เล่น70ใช่ไหม
ใช่
เอาเท่าไหร่ดี
ผมมองว่าชนะเกิน50อ่ะ
ถ้าเกิด50ถือว่า standard
standard เลย
โอเคแล้วไปวัดกันที่เพลย์ออฟ
วัดกันที่เพลย์ออฟซึ่งเอาตรงๆคือต่อให้ต่ำกว่า50ก็ตามแต่เชื่อว่าทีมในสายตะวันตกอ่ะสมมติถ้าแบบว่าจับเจอคู่กันไม่มีใครอยากเจอ
อืม
Lakers หรอก
แน่นอนแน่นอน
ถูกไหมเพราะว่าคือมันมีคำว่าเลบรอนอันนี้คือต้องยอมรับเลยว่า
ครับ อืมอืม
มีเลบรอนมีเดวิด กูกลัว
ใช่
1,000,000%อยู่แล้ว
มันเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองของลีกอ่ะ
ใช่
เออมันก็ต้องเกรงขามกันบ้าง
เอาง่ายต่อให้ Lakers เป็นอันดับ8ก็ตามอันดับที่1มันก็ไม่อยากเจอหรอก
ใช่ ใช่โอ้ถ้าเข้า play-in นี่ซวยเลยอ่ะไอ้พวกแบบ7
ใช่
8 9 10เนี่ย
เพราะเลบรอนก็คือเลบรอน
ครับ
นั่นแหละ
มันจะเป็นคนอื่นไปได้ยังไงล่ะครับเออ
ใช่
นะก็ดูแล้วถือว่า โดยถ้าพูดแบบนี้มันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าไม่ฟอร์มไม่ได้ดูผลงานที่ออกมาของ LeBron James ไม่ได้แก่เกินแกง
ไม่ได้แก่เลย
ไม่ ถ้าจะหาประเด็นมาแซะไม่น่าจะเป็นประเด็นนี้
ไม่ใช่เป็นประเด็นนี้เพราะว่าประเด็นที่แก่เฮ้ยเอามาพูดกับเลบรอนไม่ได้เพราะว่าต่อให้เลบรอนอายุ40
อืม
ปีสมมติถ้าสถิติเป็นอย่างนี้
ครับ
มันคือสุดยอดนะ
ก็ดูอย่างเมื่อวาน เราจัดกัน
ทำ
หลังจากที่ LeBron James ทำ42แต้ม46ใช่ไหมโอเค
46 แต้ม
ก็เป็นคนที่อายุมากที่สุดที่ทำ40แต้มได้ของ Lakers นับตั้งแต่ที่โคบี้เลิกไป
โคบี้ แล้วก็เป็นอันดับที่คนที่6ของ NBA ที่สามารถทำอายุเกิน
อืม 36
36และทำได้เกิน46แต้มเป็นคนที่6ด้วย
ครับ อืม แทบจะหาไม่เจอแล้วนะ
มันใครจะทำได้อะ
เออยากมากนะซึ่ง
ยาก
คือผมมองว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเจมส์เล่นแบบนี้ตั้งแต่อยู่ฮีทอยู่แล้วแต่ว่าโอเคตอนอยู่ฮีททีมอาจจะเรียกร้องให้เขาทำแต้มมากกว่านี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเล่นแบบโอ้โหเดี๋ยวจ่ายเนียน
อืม
turnover ไม่มีอะไรอย่างนี้นะ โอ้โหเผลอๆนี่ฮีทมันอาจจะเป็นโคตร dynasty ยิ่งกว่านี้ก็ได้ หรือแม้แต่คลีฟแลนด์เองตอนปีที่เข้าไปวัดกับทางด้านของเคอรี่
อืม
ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดว่านิ่งขนาดนี้เนี่ยนิ่งเหมือนปีที่แล้วตอนเล่นเพลย์ออฟกับ Lakers เนี่ย
ใช่แต่อย่างว่าแหละพอมันเป็นช่วงจังหวะชีวิตของเลบรอนเพราะว่าคือที่ผมเห็นผู้เล่นใน
ก็มีลุ้นนะ
NBA นะส่วนใหญ่ก็คือว่าอยู่ในช่วง
อืม
rookie จนกระทั่งถึงประมาณ8-9 ปีแรกในการเล่น NBA จะบ้าทำแต้ม
อ่ะ
หลังจากนั้นก็คือว่า
ธรรมดาธรรมดา
จะบ้าทำทุกอย่างเสร็จปั๊บอีกช่วงหนึ่งก็คือว่าจะบ้าในการมองภาพรวม
ครับ อืม
มองภาพรวมเลบรอนอยู่ในช่วง3ละ
ครับ
มองภาพรวมของทีมมากกว่ามองผลงานตัวเอง
อืม ก็สัญญาราคาแพงได้แล้ว
ถูกคือ
อนาคตหลังเกษียณมีแล้ว
มีเอาง่ายๆคือเขามีทุกอย่างหมดแล้ว
ครับ
ความฝันอย่างเดียวก็คือว่ากูจะเล่นกับลูก
ครับเอออ๋อใช่ใช่ไหม
ตอนนี้ กูจะเล่นกับลูกให้ได้
ก็ปีหน้าปีหน้า
อีกประมาณผมว่าอีกประมาณสัก3 ปีแหละ
โหอยู่ถึงเหรอ 40เลยเหรอ
ถึง ผมว่าถึงแน่นอนบอลน่ะอยู่ถึง
ครับ แล้วเต่านี่เมื่อไหร่จะเริ่มมองเป็น part 3บ้างฮะพี่เต่าอะฮะ
อะไรนะครับ อ๋อเต่าตอนนี้ <laughs> อย่าพูดถึงแม่งเลย
ช่วงนี้นะครับเราจะคุยกันว่าเราจะไปหากันเราเมื่อกี้ให้โจทย์วัชรินทร์เร็วๆว่าเราจะคุยกันว่าไอ้พวกที่เล่นจนแก่จนอาวุโสมากอ่ะ30ปลาย40เลิกไปแล้วก็ยังอยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆถ้าให้เลือกมาในแต่ละตำแหน่งคุณจะนึกถึงใครบ้างผมชิงก่อนเลย
อืม
มานะผมชิงก่อนเลยเนี่ยถ้าเกิดว่า point guard มันก็จะมีอย่างเจสันคิดใช่ไหมพวกถือว่า36ขึ้นไปนะเจสันคิดสตีฟเนชแต่ว่าพันสิทธิ์เลือกคนอื่นไม่ได้เลย
อืม
40ยังแจ๋วจอห์นสต็อกตัน
ถ้าผมเลือกหนึ่งผมก็เลือกจอห์นสต็อกตัน
ครับ
การ์ดเป็นการ์ด40ที่ไม่หวือหวาแต่ทรงประสิทธิภาพมาก
อืม เนี่ยของนี่คือคำว่า consistency อย่างแท้จริง
ใช่ความมั่นคงอย่างเจ๋งอย่างแท้จริงแบบว่ามีความต่อเนื่องอย่างแท้จริง
อืม ครับ อ้าว shooting guard
จอร์แดน
ไม่มีใครมาแบบมาเป็นสำรองให้หน่อยไหมสักสองสามคน
จอร์แดนอายุ38ปีทำ51แต้มมาแล้ว
โอ้โหเยที่ใครจะเถียงเนี่ย
คำถามก็คือว่าอายุ40ปียังทำสถิติเกิน40ทำเกิน40 แต้มมาแล้วแล้วก็ชูลูก
อืม
winning shot อีกเยอะตอนที่อยู่วอชิงตันวิซาร์ด
ครับ
นั่นแหละนี่คือแม่งเป็น40ที่เจ๋งจริงๆเลือกเลย
อืม นะครับอ้าว small forward บ้าง
ผมอยากจะดันโคบี้เป็น small forward
อ๋อโอเค
ผมดันโคบี้เป็น small forward เลย
ครับอืม
เออ
ก็ถ้าเกิดว่าคุณดันโคบี้ขึ้นไปก็ไม่มีคนสู้นะแต่ถ้าเกิดว่าจะมีชื่อมาก็อาจจะมี39ของแกรนท์ฮิล แต่แกรนท์ฮิลก็ถือว่าสม่ำเสมอเพียงแต่ว่าไม่ถึงแชมป์หรือว่าวินส์คาร์เตอร์ให้แกหน่อยไหม
อ่ะ ใช่ คาร์เตอร์ก็แต่คือคาร์เตอร์หลังจาก 33เสร็จแล้วอ่ะเอ้ย35เสร็จแล้วอ่ะฟอร์มดับแบบมาดับแบบมหาศาลจริงก็คือมีเพียงแค่แรงกระโดดแหละพูดกันตรง
เออ หายไปเลย นะ โอเคครับงั้นเป็นทางด้านสต็อกตันจอร์แดนโคบี้ power forward
ๆอืม ผมดันเลบอนจาก small forward ไปเป็น power forward
เฮ้ย
จริง
โอเค
ทำได้
ได้ก็ได้สิให้เลือกเองนี่ <laughs> นะฮะงั้นใส่การเน็ตแถมไป
เออ
นะครับจะได้มีผ่อนเข้าผ่อนออกเซนเตอร์ถ้าเซนเตอร์โอ้โหถ้าเกิดคุณเล่นดันดันดันแบบนี้ผมดันด้วยอะนะครับเอาดันแค่นขึ้นไปก่อน
เส้น เออ ผมก็เอาดันแคน
เอาตายละ
เพราะผมเอามาตั้งนานเพราะว่าดันแคน
เฮ้ยคุณจะทั้งเอาทั้งดันไม่ได้นะ
<laughs> เฮ้ยไม่ได้ดิมต้องมีผลักและดัน
<laughs>
คือดันแค่น่ะเหมือนกับสต็อกตันตรงที่มันมีความ consistency มันมีความ
ครับสม่ำเสมอ
สม่ำเสมอไม่หวือหวาแต่มั่นคงและสม่ำเสมอ
ครับ ก็โอเคนะครับดังนั้น อายุไม่ใช่ถ้าเกิดว่าเราจะตัดสินคนว่าแก่เกินไปแล้วคงต้องตัดสินกันในผลงานภาพรวมโดยเฉพาะ
ถูก
ภาพรวมของทีมมิใช่ภาพรวมของคนคนนั้นด้วย
ถูก
นะครับและนี่ก็คือ การจะปกป้องหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่เรามาคุยกันกับคำที่คุณกับคำที่ใครต่อใครไปแซะเขาว่าแก่เกินไปแล้ว
ออกตัวก่อนคือผมไม่ใช่แฟนเลบอนผมออกจะเหม็นหน้าซะด้วยซ้ำแต่ประเด็นก็คือว่ายอมรับหนึ่งเก่งจริง
ครับ ครับ
สองแล้วคือถามว่าแก่ไหมอายุอะแก่ใช่แต่ฝีมือไม่ได้แก่ตาม นั่นแหละ
ครับ
และ กูไม่ได้เกลียดเลบอนกูไม่ได้ชอบกูไม่ได้บ้าเคอรี่ จบ
เต็มที่นะฮะรายการของเราไม่ว่า ยังไงก็ได้ดูออกไปแล้วเนี่ย hater อยากมาได้นะฮะมาพูดให้ฟังหน่อยว่าทำไมคุณถึงไม่ชอบ LeBron James หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ตีตลาดคน hater นะแต่ว่ารายการเราคุยกันได้ไม่จำเป็นต้องออกตัวด้วยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบการมาพูดกันเลยเต็มที่นะครับเทปที่แล้วก็มีคนมาซัดเรื่องโคบี้กับจอร์แดนไปแล้วสบายใจเอาละครับและนี่ก็คือ
อืม อืม
Basket Count Touchdown นะครับตอน Save LeBron ครับผม ครับ
Basket count. Touchdown.
คู่หูพอดแคสต์ ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง